คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย เจ้าฟ้าบุคคลสำคัญโลก เกิดเป็นชาติเชื้อเนื้อกษัตริย์ ใครก็อย่านึกว่าสบาย ผมเป็นคนในรัชกาลที่ 8 แต่โตรู้ความในรัชกาลที่ 9 สมัยนั้นมีหนังสือพิมพ์เพลินจิตรายวัน ยังไม่ชอบอ่านข่าว แต่ชอบดูรูปภาพในหน้าหนังสือพิมพ์ ภาพที่เห็นประจำคือภาพในหลวงและพระราชินีรัชกาลที่ 9 เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรตามต่างจังหวัด โตขึ้นมาหน่อยจากที่ชอบดูแต่ภาพ เริ่มอ่านข่าวประกอบ ก็รู้ว่าที่เสด็จไปบ่อยๆ คือภาคอีสาน สมัยนั้นอีสานคู่กับคำว่าแล้ง เพราะแห้งแล้งทุรกันดารจริงๆ ขนาดชาวบ้านต้องยกเป็นขบวนคาราวานออกเรี่ยไร ข้ามภาค ข้ามถิ่น ถนนหนทางก็ไม่มีเหมือนทุกวันนี้ มีแต่ทางเกวียนไปตามทุ่งตามป่า ด้วยทุรกันดารแห้งแล้งนั่นแหละ แต่เมื่อมีพสกนิกรของพระองค์อาศัยอยู่ในถิ่นฐานนั้นๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงดันด้นไปทรงเยี่ยมเยียนถึงที่นั่นโดยมิย่อท้อ ผมเห็นรูปภาพและข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์แทบไม่เว้นแต่ละวัน ตอนนั้นยังเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอโตขึ้นบางจังหวะชีวิต ภาพฝังจำในอดีตมันผุดขึ้นในห้วงคิด เมื่อคิด คิด ก็เกิดสะท้อนคิด ใครว่าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสุขสบาย คำว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่ใช่พระผู้อยู่เหนือแผ่นดิน หากแต่พระเจ้าแผ่นดินคือพระผู้ทรงแบกแผ่นดิน และทรงแบกทุกสุขพสกนิกร อันเป็นอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ทั้งแผ่นดินต่างหาก ยิ่งโตยิ่งเห็น ยิ่งตรองยิ่งเข้าใจ เมื่อได้ฟังพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพ.ศ. 2506 ว่า การปิดทองหลังพระนั้น เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้ว คนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ ทบทวนคิดอยู่หลายปี คิดจนมีความรู้สึกเฉพาะตัวเกิดขึ้น คือชาติหน้าฉันใด ถ้าเลือกเกิดได้ ผมขอเกิดเป็นลูกชาวบ้านทุกชาติไป เพราะยากดีมีจนขนาดไหนก็แบกแค่ชีวิตเดียวคือตัวเรา ต่างกับเกิดมาเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ในความเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีสูงส่งนั้น เป็นความสูงส่งที่ต้องสละ ทั้งสุขทั้งทุกข์ แม้กระทั่งพระชนชีพของพระองค์เพื่อแผ่นดิน เพื่ออาณาประชาราษฎร์ทั้งมวล นี่คือคนชาติเชื้อเนื้อกษัตริย์ พระผู้แบกแผ่นดิน ประกายคิดสู่ประเด็นนี้หลังทราบว่าวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 คือวันนี้ เป็นวาระครบ 100 ปี วันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2466 ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ในฐานะพี่สาวของพระเจ้าแผ่นดินถึงสองพระองค์ ทั้งเป็นพี่คนโตต้องช่วยงานแม่ คือสมเด็จย่า ทั้งแบ่งเบาพระราชภารกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อยังประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองมาตลอดพระชนชีพ งานอุทิศประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์คนในชาติสู่อนาคต ทุกคนรู้ แต่ก็แค่รู้ นี่คือกุญแจไขคำว่าปิดทองหลังพระ เป็นดังนี้นี่เอง แต่ทองหลังพระนั้น ในที่สุดทะลักล้นออกมาข้างหน้า ให้ชาวโลกได้เห็น และนำมาสู่วันนี้ คือองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโก ได้มีมติประกาศยกย่อง ให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้วยพระกรณียกิจด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม จึงมีการเฉลิมฉลองทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติดังคำประกาศ งานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และวโรกาสที่ทรงได้รับการยกย่องพระเกียรติคุณ ในฐานะบุคคลสำคัญของโลก โดยองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นพระธิดาพระองค์แรกแห่งราชสกุลมหิดล ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นสมเด็จพระเชษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และทรงเป็นพระราชปิตุจฉาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2466 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2551 ดังนั้นปีพุทธศักราช 2566 จึงเป็นวาระมหามงคลครบรอบ 100 ปีวันประสูติ ในการเฉลิมฉลองวาระมหามงคลนี้ คณะกรรมการอำนวยการจัดงานได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดงานเฉลิมฉลองและพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณรับการจัดงานเฉลิมฉลองนี้ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานที่ปรึกษาจัดงานในระดับนานาชาติ การเฉลิมฉลองของประชาชนชาวไทยในครั้งนี้ดำเนินการร่วมกับองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก โดยการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 41 พุทธศักราช 2564 ที่ประชุมมีมติรับรองการร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และยกย่องพระเกียรติคุณในฐานะบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้านการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์และด้านวัฒนธรรม ด้วยการสนับสนุนของประเทศสมาชิกองค์การยูเนสโก 6 ประเทศ ได้แก่ราชอาณาจักรโมร็อกโก สมาพันธรัฐสวิส สหพันธรัฐรัสเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐฝรั่งเศส และสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ตลอดพระชนชีพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจมากมายแก่ประเทศชาติ และปวงชนชาวไทย เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระกรณียกิจมากมายที่ทรงได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโก ได้แก่การสร้างการศึกษาที่เท่าเทียมและทั่วถึง การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การส่งเสริมพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของบุคลากรครูผู้สอนภาษา การส่งเสริมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นทรัพยากรบุคคลในการขับเคลื่อนประเทศ รวมทั้งการส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนทัศนะระหว่างวัฒนธรรม โดยผ่านการก่อตั้งและทรงรับอุปถัมภ์สมาคม มูลนิธิต่างๆ รวมกว่า 70 แห่ง ต่างเป็นพระกรณียกิจที่สร้างคุณประโยชน์อเนกอนันต์ต่อสาธารณชนและประสบนิกรชาวไทย และระดับนานาชาติ ครับ ก็นำมาคุยด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ บ้านเมืองวันนี้ รุ่นใหม่รุ่นเก่า อย่าว่าแต่ทองหน้าพระก็ไม่ปิดเลย ยิ่งแย่งกันลอกทองด้วยซ้ำ พระคือประเทศ ที่คิดจะปิดทองหลังพระ เพื่อให้ไทยเป็นประเทศที่งามสมบูรณ์ ดังสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเพียรกระทำนั้น โลกเห็น แล้วเราคนไทยล่ะ เห็นกันหรือยัง คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย